เพลงง้อเธอภาค 2 แต่งเนื้อร้องเพลงโดยนายเรืองฤทธิ์มั่งมีมงคลชัย ทำอะไรนะนั่งหน้าซึมสะบัดค้อน เงียบงึมงำอยู่เพียงผู้เดียวไม่สนใคร ทำเอาใจพี่นั้นมันชักจะหวั่นใจ ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวจะบานปลาย พูดบางสิพูดเพียงผู้เดียวมันเหงานะ เอาแต่งอนนั่งทำหน้าซึมประชดใส่ ทำให้ใจดวงนี้มันชักจะอ่อนใจ ไม่อยากจะเห็นใครนั่งซึม โกรธอะไรก็ให้ว่ามาอย่ามองค้อน ผิดอะไรให้พี่แก้ตัวบ้างสิเธอ ทำเอาใจหวั่นไหวกลัวใจมันเออเหอกลัวเธอนั้นจะตีจาก ฟังอยู่ฟังพี่รอนั่งฟังอยู่นานแล้ว ใจเจ้าเอ๋ยอย่ามัวน้อยใจบอกเสียที อันดวงใจพี่นี้ยังมีรักเดียวเสมอ อยากรู้จริงเออโกรธกันเรื่องใด ทำอย่างไรจึงจะหายงอนบอกมาสิ ก็มีเธออยู่เพียงผู้เดียวจะง้อใคร เพียงแต่เธอเท่านั้นยินดีจะบอกมาเพียงพูดจา พี่นี้ทำได้ขอเพียงเลิกงอน หายโกรธนะคนดี กิ้วกิ้วเลิกงอนสักทีคนดีเขาไม่โกรธนาน